สวัสดีครับ วันนี้พ่อดินพาเที่ยวเราสองคนมากันแบบมืดๆนะครับผม
สาม
แม่ด้วยแต่แม่แม่ไปเช็คอินไงตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงแรมอะไรวะเนี่ย ซีแมน
ซีแมน
Resort หาดเจ้าสำราญนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามามืดหน่อยนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวให้ในตอนเช้านะครับสำหรับวันนี้เราน่าจะรีวิวห้องพักกัน เห็นหน้าพ่อดินไหมเนี่ยเห็นหน้าตินไหม เห็นปะ
ไม่
อ่ะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวเราไปหาคุณแม่ในที่ reception เลยกันดีกว่า
ล็อบบี้
ไปแล้วพี่ไป แล้วตอนนี้นะครับผมพ่อดินพาเที่ยวนะครับ เราก็เช็คอินห้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในห้องของโรงแรมอะไรนะเต้ง
ซีแมน Resort
Seaman Resort นะครับหาดเจ้าสำราญนะครับผม type ที่เราพักวันนี้นะครับเป็น type วิลล่านะครับผมซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ หลังนะครับ ปกติราคาอยู่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับผมแต่วันนี้เขาคิดพิเศษก็คืออยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเพราะว่าเรามากันดึกแล้วเขาบอกเนี่ยรู้จริงหรือเปล่า <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวห้องพักกันดีกว่าครับว่าห้อง type นี้เป็นยังไงนะครับผม
พยะ
มาน้องตินอ่ะรีวิวห้องพักกันหน่อยครับผม ลักษณะเตียงนะครับผมตรงนี้ห้องจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมน้องตินนะครับผมเป็นเตียงใหญ่นะครับผมอ่าแล้วก็มีตรงมุมนู้นมีตู้
ชอบโชว์ทีวี
อ่ามีโต๊ะแล้วก็เขาบอกว่า
อ่า
กาแฟทานได้เลยนะครับผม
แล้วก็มีมะพร้าว
สตาร์บัคด้วยเขาบอกว่าสตาร์บัคทานฟรี
มีมะพร้าวให้กินด้วย
นะ
บ่ใช่ฟรีเด้อมันรวมกับค่าห้องเด้อ
<laughs> แล้วก็มีมีอะไร
มะพร้าว
มะพร้าวอ่ะแล้วมีอะไรอีกมินิบาร์ดูมินิบาร์หน่อยน้องติน
ไม่มีว่างเปล่าครับ
ไหนไหนไหนมินิบาร์
ไม่มีอะไรเลย
ฟึบ
มีแค่น้ำเปล่ากูแช่ลำเกี้ยว
โอเคน้ำเปล่าสองขวดนะครับไปไปดูห้องน้ำกัน
ครับผม
ห้องน้ำ ปึ๊บ แฟบห้องน้ำเป็นไงครับ ห้องน้ำมีนี่ shower นะครับผมสำหรับห้องนี้กับคนที่อยากจะมาพักนะครับ ก็ได้นี่ อ่างอาบน้ำด้วย แต่สำหรับห้องนี้นะครับผมก็คือเป็นห้องที่
ตรงนี้มันมีอะไร
นี่จะเห็นวิวทะเลและเห็นสระน้ำนะครับผมเป็นวิลล่า
ตรงนี้จะเป็นยังไงนี่คืออะไร
เนาะ
พบกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับผมทุกคนตอนนี้พ่อดินพาเที่ยวนะครับผมเรายังอยู่ที่ Seaman Resort นะครับผมหาดเจ้าสำราญนะครับผมด้านหลังนะครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆสำหรับที่นี่เมื่อวานนะครับเรามาถึงตอนค่ำแล้วนะครับผมเพราะว่าทริปนี้เป็นทริปที่แบบปุ๊บปั๊บทริปนะครับก็คือ ไม่ได้ตั้งใจนะครับกระป๋องกระเป๋าเราก็ไม่มีนะครับเราอยากมาเราก็เลยมานะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับผมสำหรับที่นี่นะครับผมบอกเลยว่า อ่าขนาดก็ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่ามันติดทะเลนะครับ อันนี้คือบรรยากาศตอนนั่งด้านหน้าหน้า Resort เลยนะครับผมก็คือมันติดทะเลแบบนี้กันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาพักใกล้ๆกรุงเทพนะครับ ที่หาดเจ้าสำราญนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอ่าจุดหมาย destination นะครับผมสำหรับที่ คนที่ชอบทะเลก็สามารถเลือกที่ได้ แล้วก็อย่างที่คุณพ่อดินบอกนะครับผมเมื่อคืนพ่อดินนอนที่ห้องวิลล่านะครับผมก็จะตื่นมาก็จะเห็นวิวทะเลเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น Type Standard ก็จะ ไม่เห็นวิวทะเลจะเห็นแบบ แวบๆข้างๆนะครับผม นี่เดี๋ยว ขอโชว์หน่อยว่าพ่อดินนอนห้องไหน จริงๆที่นี่เขามี อ่า type ห้องหลายห้องหลาย type มากนะครับผม ต้องต้องดูดีๆนะครับผม อย่างข้างหลังอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเรียกพูลวิลล่าหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานตอนที่เช็คอินน้องก็บอกว่ามีพูลวิลล่าทั้งหมดสี่หลัง ก็คือ หลังที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ แล้วก็ หลังหลังที่พ่อดินนอนข้างๆเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูว่า พ่อดินนอนหลังไหน สวัสดีตอนเช้าครับน้องตีนตื่นหรือยังครับ พร้อมจะไปทะเลกันหรือยังครับ ไปลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาขอพลังหน่อย ไป โอ้ไม่ไหว อุ้ย ไปออกนู่นทางนู้นประตูอยู่นู้นไปเลย อ้าวแล้วตอนนี้นะครับน้องตินก็ตื่นออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นไงบ้างหลับสบายดีไหมครับ อะ แล้วนี่กินอะไรแต่เช้าเลยเนี่ย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมทะเลกันดีกว่านะ โอเคปะอ่ะบรรยากาศที่นี่ สดชื่นมากนะครับผมเหมือนอยู่อ่าต่างประเทศเลย <laughs> ประเทศอะไรวะ <laughs> นี่ตอนนี้เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนเนาะโอเคป่ะแล้วคุณแม่ออกมาปุ๊บเราก็จะไปเดินถ่ายรูปชมทะเลกันเนาะ ไปหลังจากนี้เราก็ไปเดินชมรอบๆกันอ่ะคุณแม่มาแล้ว มา และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันครบสามคนแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นไงแม่หลับสบายดีไหมครับ นะ
อืม
แอร์เย็นไหมเย็นเจี๊ยบ
เย็นมากเย็นเจี๊ยบ
ตื่นมาปุ๊บเห็นบรรยากาศทะเลทันที ใช่ป่ะ
อืม
อ่าไปงั้นเดี๋ยวเราไปเดินชมทะเลกันดีกว่า แล้วแล้วตรงนี้นะครับคุณแม่คุณแม่ จากที่สอบถามมาตรงนี้ก็คือเป็นห้อง standard นี่มันจะไซส์เล็กๆประมาณยี่ ยี่สิบเอ็ดตารางใช่ไหมตามที่เราอ่านมาเนาะแต่ว่าความฟินของมันคือหน้าบ้านดูหน้าบ้าน น่ารักมาก ซึ่งถ้าเรายัง เราไม่รู้ข้อมูลอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนอันนี้เราก็เลยเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆดูจะได้เป็นการตัดสินใจอันนี้เป็นห้องเริ่มต้นเนาะ ข้างในก็จะเป็นเตียงน้อยๆสองเตียงนะครับเปิดประตูมาก็นี่ เห็นแบบนี้มันอาจจะมันไม่ได้ใกล้ทะเลมากแต่ว่า มันก็ฟินเนาะ อืมหล่อตลอดคนนี้ แล้วก็คุณแม่ ไอ้ตรงหลังแดงๆตรงเนี้ย น่าจะเป็นไอ้ตัวที่คุณแม่อ่านเจอป่ะที่อ่าขนาดสองร้อยตาราง เมตรอะ น่าจะความเป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นห้องพักแล้วมันก็หลังใหญ่มากนะครับความเป็นไปได้เนาะ โอ้โหข้อมูลนี่มั่วมากพวกเรา นะแต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คืออยากให้คนที่มาพักอ่ะแต่ละ อี พี มาดูโรงแรมอ่ะได้เห็นความ ข้างในเพื่อจะเป็นการตัดสินใจว่าเฮ้ยข้างในภาพแบบนี้นะโรง Resort เป็นแบบนี้ใช่ไหมน่าพักไหมคุ้มไหมในการที่จะเข้ามานะครับผมแต่บรรยากาศตอนเช้านี่มันติดทะเลแบบนี้ ถ้าใครที่ชอบวิวแบบนี้ก็สามารถมาพักได้เลยเนาะใช่ไหมน้องเตน ใช่เปล่า เป็นยังไงครับทุกคนครับผม
ไม่เป็นไร
อ่าบรรยากาศตอนเช้าของที่นี่นะครับผมแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นี่ที่เห็นนี่นะครับมันจะเป็นคาเฟ่ชื่อแซนอะไรสักอย่างเมื่อกี้ อะไรวะชื่ออะไรวะ
ไม่รู
คาเฟ่อะไร
้
Exclusive เนี่ยนะครับผม
ฮะ
<laughs> นะครับผมก็คือมันติดกับโรงแรมเลยนะครับจากที่ถามน้องเมื่อคืนเมื่อกี้เมื่อคืนเดินมาเขาบอกว่าอ๋อมันคนละส่วนของโรงแรมครับผมแต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่ามันมีประตูสามารถเดินเข้าผ่านกันได้นะครับแล้วก็มาทานอาหารได้คาเฟ่ตรงนี้มันจะปิดอยู่ประมาณสี่ทุ่มนะครับจากที่สอบถามเนาะ
ห้าสองทุ่ม
สี่ทุ่มแต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารในโรงแรมปิดแค่สองทุ่มพนักงานก็กลับกันหมดแล้วนะเหลือแต่แค่ reception นะครับผม
ยี่สิบสอง
ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำอะไรกันนะครับโปรเจกต์ต่อไป
ไม่รู้เหมือนกัน
กินกินข้าวกินข้าว วันนี้เขาบอกว่าแขกไม่เยอะเขาได้เป็นเซตเมนู
ไม่รู้มาแต่โรงแรมแขกไม่เยอะทั้งนั้นเลย
อ๋อเราเลือกไปวันที่แขกไม่เยอะไงนะเป็นก็เดี๋ยวดูว่าเซตเมนูเขาจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเด็กคนนี้เพิ่มเติมก็คืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าเราจองแบบแค่สองอาหารเช้าผู้ใหญ่สองท่านมานะโอเค ไปเดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันดีกว่านะครับทุกคน Seaman Resort
แม่รีสอร์ท
พ่อดินพาเที่ยวครับ แล้วตอนนี้นะครับผมน้องตินเฮ้ยเราก็มาอยู่ในร้านอาหารเช้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตักอาหารเช้ากัน โอเคปะ ไปพร้อมหรือยังครับไปกินหรือยัง ทำไมอะ
ง่วง
ฮะ
ง่วง
<laughs> คุณแม่ไปเอาอะไรมาครับ กินเหรอ เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่สำหรับอาหารเช้าที่นี่
หึ
อาหารเช้านี่เป็นไงบ้าง
อยาก <laughs> อยากเลือกเอง <laughs> อยากเลือก
<laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกดีกว่างดพูดงดพูดไปละ เต็มโต๊ะไปหมด แล้วตอนนี้นะครับผมพวกเราก็ทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับอาหารเช้าที่นี่ลูกค้าเขาไม่เยอะมากก็เป็นเซตเมนูนะครับผมบรรยากาศก็ตามรูปเลยตามคลิปเลยนะครับผมก็สำหรับคนที่ชอบ มาพักนะครับผมที่นี่แนะนำเป็นวิวทะเลสวยนะครับติดทะเลเลยเป็นชายหาดส่วนตัวมากนะครับผมห้องพักอะไรต่างๆก็จะเป็นแนวๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่า สำหรับคลิปนี้พ่อดินพยายามจะเจาะเจาะลึกให้นะครับให้เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่จะมาพักที่นี่ว่าอะไรดีอะไรอะไรไงเอาไว้ไว้ดูนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีโอกาสเราจะพาน้องตีนไปว่ายน้ำนะครับผมเพราะว่ามาที่นี่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนะครับผมก็น้องตีนพร้อมจะไปว่ายน้ำกันไหม อ่ะถ้าพร้อมจะไปว่ายน้ำเราเปลี่ยนชุดกันเอาชุดมาปะ ไม่ได้เอามาเดี๋ยวลองดูชุดสปอร์ตสปอร์ตมาแล้วก็เดี๋ยวลงเล่นน้ำกันดีกว่า โอเคไปไปว่ายน้ำกันดีกว่าไป จ้อง เฮ้ย และนี่นะครับผมก็เป็นสระว่ายน้ำที่ Seaman Resort นะฮะหาดเจ้าสำราญนะครับก็ สระน้ำก็จะมีของเด็กก็ประมาณ ศูนย์จุดแปด ไม่ลึกมากส่วนของผู้ใหญ่ตรงนี้สระใหญ่ก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็ยังไม่ลึกอีกนะครับผมแต่ก็ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับผมวิวก็จะเห็นทะเลอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นเป็นเอ่อเป็นวิลล่า นะครับผมแล้วก็ได้วิวประมาณนี้นะครับในการเล่นน้ำนะครับผมถ้าตอนเช้าๆเนี่ยอากาศก็จะค่อนข้างสดชื่นนิดนึงนะครับผมแนะนำให้มาออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับผมแต่ว่า ตอนตอนเย็นเขาก็จะปิดประมาณสองทุ่มสองโมงครึ่งก็ปิดแล้วไฟก็จะมืดนะครับผม ก็แต่ว่าน้องเขาบอกว่าแอบเล่นได้ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเราต้องดูแลตัวเอง ใช่ไหมน้องตีนสนุกไหมโอเค ไปต่อ หนึ่งสองสามไป มอง โอเคครับผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ Seaman Resort หาดเจ้าสำราญเพชรบุรีนะครับผมน้องตินสรุปว่าน้องตินชอบไหมที่นี่
ก็
ชอบอะไรบ้างครับ
ไม่หนาว
สระว่ายน้ำอาหารเช้าเป็นไง
ลอย
อ่ะ
ลอย
จริงอะ <laughs> โอเคอาหารเช้าเราไม่นับเพราะว่าก็มันมันดีแหละครับผมมันดีเพราะว่าวันนี้เรามาตอนจังหวะที่แบบว่าแขกเขาน้อยพอดีมันก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นบุฟเฟ่อะไรต่างๆก็
จริง ห้องชม
แต่ว่าสิ่งที่ดีนะครับที่นี่คือมันเป็น Resort ที่มันติดกับทะเลแล้วมันก็ connect กับทรายเลยสามารถเดินลงไปได้เลยใช่ไหมตอนเช้าๆเนี่ยวิวตามที่เพื่อนเห็นเลยคุณแม่ครับวิวสวยมากบรรยากาศมันแบบฟินมากเลยครับผมจัดงานหรือว่ามาปาร์ตี้กันหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยโอ้หรือว่ามาเป็นคู่รักมาถ่ายรูปได้รูปเพียบนะครับแล้วก็สีสันของของห้องอ่ะแต่ว่าพ่อดินก็แนะนำนิดนึงก็คือ type มันมีค่อนข้างจะเยอะเพื่อนๆสนใจ type ไหนสี่คนสองคนสามคนห้าคนแปดคนก็เลือกเอาอย่างเช่นถ้า type เริ่มต้นมันอยู่ที่ประมาณพันถึงสองพันกว่าบาทนะครับผมมันอาจจะ ไม่ใหญ่มากแต่ว่าเนี่ยครับผมข้างในก็ดูดีสวยสะอาดเป็นเตียงแยกนะครับผมก็สามารถเลือกได้ด้านหน้าก็น่ารักดีหรือจะเป็นวิลล่าแบบที่พ่อดินพักก็ได้นะครับจะอยู่ชั้นล่างเดินออกมาก็ถึงสระน้ำเหมือนกันหรืออีกแบบหนึ่งก็เป็นวิลล่าที่มันมีสองชั้นนะครับแต่อันนั้นจะต่างจากพ่อดินคือมันไม่มีอ่างอาบน้ำแต่มันเป็นฝักบัวมันก็เป็นวิลล่าเหมือนกันก็สวยนะครับเหมือนอยู่สไตล์มัลดีฟอยู่เหมือนอยู่สมุยอะไรเงี้ยน่ารักดีนะครับราคาก็เท่าๆกับของพ่อดินนะครับที่มาพักก็คือประมาณ สามพันห้าร้อย วันพิเศษเราก็ สี่พัน ประมาณนั้นหรือจะไปหาตามอ่า Agoda หาตามนู้นตามนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคก็สำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับน้องตินโอ้ยหาว
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
อ๋อใช่ครับผมแล้วก็ติดตามพ่อดินพาเที่ยวนะครับสำหรับการรีวิวโรงแรมแบบนี้นะครับเราจะไปหาโรงแรมเหมาะๆให้เพื่อนๆ ไปตามเรากันอีกเนาะโอเคคุณแม่คุณลูกพร้อมหรือยัง สำหรับ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคพ่อดินพาเที่ยวครับผม Seaman Resort
หาดเจ้าสำราญ
หาดเจ้าสำราญเพชรบุรีบาย
นี่
go go go.